ราศีที่ช่วงนี้อะไรมันก็ดี หัวใจพองโต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo tarot กันนะครับ ถ้าผลการทำนายนี้ตรงกับคุณ หรืออยากให้ผลการทำนายนี้เป็นพลังงานที่ดีของคุณ พิมพ์น้อมรับคำทำนายไว้นะครับ ถ้าอยากดูดวงแบบส่วนตัวข้อมูลการติดต่อมีไว้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีกัน ราศีพิจิก ราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีธนู และ ราศีสิงห์ครับ การงานก้าวหน้าธุรกิจเติบโต เงินก็ปัง ความรักก็สดใส ใจฟูกันสุดๆ และยังมีโอกาสได้พบเจอสังคมใหม่ๆ ที่ดีต่อใจไปอีก ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ